วันนี้เรามาทดลองขับตัว Nissan Kicks Star Edition มีอะไรบ้างครับพี่เบิร์ต
ก็มีสติกเกอร์ครับ วี แอล มันจะมีขอบโครเมียมใช่ไหม
อ่าฮะ
ขอบขอบอันนี้เปลี่ยนเป็นสีดำเครื่องยนต์สามสูบนะฮะ หนึ่งจุดสอง ลิตร ก็ปั่นไฟเนาะไปให้กับแบตเตอรี่
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Carzanova ครับ คลิปนี้ผมจะพามาทดลองขับ Nissan Kicks ตัว Star Edition นะครับ ซึ่งเป็นการเอาตัว วี แอล เดิมนะครับ มาตกแต่งเพิ่มเติมนะฮะตัวนี้เปิดตัวไปแล้วเมื่อตอนมอเตอร์โชว์ครั้งที่ผ่านมานะ และนี่ผมก็พามาทดลองขับนะครับ โดยเส้นทางครั้งนี้เนี่ยมากับคอนเซปต์ที่บอกว่าขับสนุกนะครับ ตามตะวันนะเราขับตั้งแต่ฝั่งตะวันออกสุดของประเทศไทยนะครับ ที่นครพนมวิ่งไปฝั่งตะวันตกสุดนะครับ ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ โดยผมรับผิดชอบในช่วงที่สองขับจากแก่นไป พิษณุโลกนะครับ ซึ่งเส้นทางนี้ก็จะผ่านเส้นทางของเขาทางอุทยานน้ำหนาว แล้วก็เส้นทางเขาค้อนะครับ ซึ่งนอกจากตัว Star Edition เนี่ยตกแต่งเพิ่มเติมมีอะไรบ้างแล้วนะครับ ผมก็จะรีวิวในการขับขึ้นเขาว่าตัว Nissan Kicks เครื่องยนต์ ePower เนี่ยจะให้การประหยัดน้ำมันขนาดไหนนะครับ ไปลองขับพร้อมๆกับผมเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมก็อยู่กับพี่เบิร์ด Mass Auto Car อีกครั้งนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้เรามาทดลองขับตัว Nissan Kicks Star Edition นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเปิดตัวกันไปตั้งแต่มอเตอร์โชว์แล้วนะครับ
ครับผม
Feeling ก็เหมือน Nissan Kicks ทั่วไปแต่มีการเพิ่มเติมออปชัน
ครับ
แต่ครั้งนี้นะฮะผมจะมาทดลองขับขึ้นเขาว่า ePower เนี่ย นะครับมาขึ้นเขาอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ feel ขับ ทั่วไปเลยใช้งานนะครับไม่ได้ประหยัดไม่ได้อะไรก็ขับปกติ จะมีอัตราการประหยัดเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ตัว Star Edition เนี่ยมีเพิ่มเติมอะไรมาบ้างอ่าแน่นอนครับตัว Star Edition เนี่ยอย่างที่เรารู้นะก็คือเอาตัว วี แอล
ครับ
นะครับมาเพิ่มชุดแต่งนะฮะมีอะไรบ้างครับพี่เบิร์ต
ก็มีสติกเกอร์ครับ
โอเคด้านข้าง โอ้โห อันนี้อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะ
มันชัดที่สุดไง
อ่า
แล้วก็มีไอเนี่ยแหละคำว่าชื่อรุ่นไง Star Edition นะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็กระจังหน้าเขาว่ามันจะจากเดิมอ่ะรุ่น วี แอล มันจะมีขอบโครเมียมใช่ไหม
อ่าฮะ
ขอบขอบอันนี้เปลี่ยนเป็นสีดำ
จริงๆใช้ชื่อ Black Edition ก็ดีนะ แต่ว่าเขาใช้ Star Edition นะ
เดี๋ยวมันไม่ซ้ำกับนาวาร่าป่ะ
อ่า แล้วก็มีสเกิร์ตล่างไหมที่เปลี่ยนสี
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ เน้นสีดำ
ก็ อ่าผมไล่ให้ก็จะมีอันนี้ด้วยกระจกมองข้างที่ทำมาเป็นสีเงินด้วย
อันนี้ยกจากตัว Autech มา
Autech ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็มีนี่แหละครับ คิ้วบันไดสแตนเลส
อืม
นะครับ พร้อมสัญลักษณ์ Star Edition ก็อยู่ข้างๆนะครับ
ครับ ด้านหลัง
ใช่
คิ้วกันชนเป็นสีดำใช่ไหมฮะ
ใช่หมดแหละ ก็จะประมาณนี้ แต่ราคาก็ถูกกว่า
อ่าด้าน
Autech นะ
ใช่ถูกกว่าเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ข้างในมีเบาะมีหมอนนะ ที่มีปักโลโก้
ใช่ใช่ใช่ นี่นี่
Star Edition ตรงหัวหมอนนะครับ ราคาเป็นยังไงครับสำหรับถ้าเทียบตัว วี แอล กับตัวที่เป็น Star Edition ที่เอามาเพิ่มเติมชุดแต่ง
Star Edition เก้าแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
ครับ
นะครับ เพิ่มจาก วี แอล เนี่ย วี แอล เขา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เพิ่มขึ้น
สองหมื่น
สองหมื่น
ว่าไงพี่เบิร์ต
ก็เอาเอาเอาพื้นฐาน วี แอล ก็จะมี
อืม
Adaptive Cruise Control
ครับ
นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้าตัวเบรกโฮอยู่แล้วแจ้งเตือนกันชนทางด้านหน้านะ Blind Spot แล้วก็
ครับ อืม
Traffic Alert เนี่ยแล้วก็กล้องรอบคันก็จะประมาณนี้
ครับ อือหือ
นะครับ อืม ราคาเทียบกับของอ่ะ
สองหมื่นที่เพิ่ม อืม
กับการตกแต่งด้วยเนาะ
ครับ
ผมว่าถ้าคนแบบไม่อยากขับคลิกตัวธรรมดาอาจจะมองว่ามันธรรมดาไปวีแอล
อือหือ ครับ
ก็เอาอันนี้มันก็จะเหมือนเพิ่มการตกแต่งนั่นแหละเราไปแต่งเองมันก็แพงกว่านี้แหละ
อืม อ่า ดูไป Autech ก็จะสูงไปนิดนึง อ่า ก็มีตัวนี้มารองไว้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแพงอะไรเนาะมันก็คุ้มค่านะฮะ
ถ้าเทียบกับในตลาดนะอาเทียบรถญี่ปุ่นด้วยกันก่อนอย่างอย่างคู่แข่งขันนะครับคู่แข่งขันเขาก็จะมีแต่ตัวท็อปๆเขาก็แตะล้านขึ้นไป
ครับ
อันนี้ของเนี่ยบางอย่างคันนี้ไม่มีอย่างเช่น ระบบควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเขาก็ราคาต่ำลงมาไง
อือฮึ
ก็คืออยู่ที่เราเลือกอะเนาะ
อืม ตามเนื้อผ้า
ว่าแล้วว่าเราใช่ใช่ใช่ผมมองว่าราคามันก็บอกแหละว่าเราต้องการอุปกรณ์อะไรแต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าเฮ้ยก็ไม่ได้ซีเรียสบางคนอาจจะรำคาญไงระบบแจ้งเตือนเงี้ยก็เอองั้นเลือกคลิกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ
บางคนถือว่าบางทีก็ไม่ได้ใช้อะนะ
แล้วก็เรื่องอัตราการประหยัด อ่า ต้องบอกว่า Nissan Kicks เนี่ยเป็น ePower เนอะอ่า พื้นฐานเครื่องยนต์เป็นยังไงครับ ตัว ePower ใน Kicks นี่
ก็เครื่องยนต์สามสูบนะฮะ หนึ่งจุดสอง ลิตร ก็ปั่นไฟเนาะไปให้กับแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็จ่ายไฟไปให้กับมอเตอร์
ครับ
จริงๆอ่ะถ้าเทียบกับ Kicks ที่เปิดตัวทีแรกก่อนที่จะมาเป็น
อือฮึ
Big Minor Change เนี่ย
ครับ
ตัวนี้ก็ได้รับการอัปเกรดนะกำลังมอเตอร์แบตเตอรี่
อืม
นะครับ ก็แรงดันไฟดีขึ้นก็
ครับ
มันจะเนียนติดเท้ามากขึ้น
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็ปรับละเอียดหน่อยให้นุ่มขึ้นหน่อย เก็บรายละเอียดผิวถนนดีขึ้นหน่อยนะครับก็
อืม รู้สึกได้เลยเนอะเรื่องความนุ่มนวลแต่
ยางด้วย เปลี่ยนสเปคยาง
อืม แต่ผมว่ามันยังมีบัมบัมบัมด้านด้านหลังหน่อยนะ
นะครับ ก็ bump ใช่ใช่
ตอน เนาะเออเหมือน
เรานั่งกัน
แอดแอด
สามร้อยโลนะตอนนี้
ก็ใช่อยู่ประมาณนั้น
แต่ว่าโดยรู้สึกว่ามีอาการ bump อยู่แล้ว แต่ว่าเขาก็จะ firm กว่าพวก
<laughs> อืม
เอช อาร์ วี
ครับ
อ่า firm กว่า Corolla Cross
ครับ
แต่ว่ามันก็จะมีอาการตึงกว่าหน่อย
อืม
ทีเนี้ยมัน bump จังหวะ bump ก็ก็มีอาการอยู่บ้าง
มียันนิดๆยันนิดๆอ่า
ด้วยผมว่าเป็นเพราะฐานล้อขนาดไซส์รถด้วยนะ เขาอาจจะไม่ได้รถที่แบบในคลาสเนี้ย
ครับ อืม
คือไม่ได้แคบ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบกว้างมาก มันอยู่กลางๆอ่ะ
อ่า ใช่ ก็ไหลก็ไม่ได้ถึงกับเบียดกันมากนะเวลานั่งกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เปลี่ยนไปจากตัวเดิมก็คือเรื่องของ One Pedal E Pedal
อืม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 
อ่าตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น E Pedal เนอะ
ใช่ใช่
อ่า ก็ใช้งานสะดวกสบายดีนะครับ แล้ววันนี้เรามาลองขับขึ้นเขากัน
ครับ
เนอะซึ่งจริงๆ ePower เนี่ย ปกติเราก็ใช้งานทั่วไปอยู่แล้วเนอะขับในเมือง
อืม
ขับนอกเมืองลองกันมาแล้ว ก็
ไปรถเน้นในเมือง
อืม ยี่สิบกิโลก็มีให้เห็น
ถ้าในเมืองนะครับ
ครับ ยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรก็มีให้เห็น วันนี้เนี่ยขับขึ้นเขาน้ำหนาวก็เป็นทางสวน
ครับ
มีบางช่วงต้องเร่งแซงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูดีกว่าว่าอัตราการประหยัดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งเรามองที่จากหน้าจอนะ เราไม่ได้ไปเติมน้ำมันเต็มถังใช้ไปแล้วไปเติมคืนนะครับก็
ครับผม จริงๆเราขับมาเราก็ไม่ได้เน้นให้มันประหยัดหรอกครับ
อืม
เพราะนี่ก็ค่อนข้างโหดเหมือนกัน
<laughs> ครับ
แต่ถ้าเกิดมันมีมันมีเทคนิคเหมือนกัน ในลักษณะรถที่เป็นแบบซีรีส์ไฮบริดแบบนี้นะครับหรือว่าที่เขาเรียกว่า
อือหือ
e-power เนี่ย คือถ้าเราขับขึ้นเขานะ เราใช้การ regen ก็ช่วยได้
อ่า
นะครับ แบตมันจะได้แบบว่าเยอะอยู่ตลอดเวลา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือยกนะลงเนินอะไรเงี้ยนะครับ ช่วยได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเราขับเป็นขบวนคาราวานเนี้ยบางทีเราก็ <laughs> เราก็
อ่า ครับ ยกไม่ได้เลยนะ นี่
แต่มันก็ไม่ได้ซดจนแบบว่า
ใช่
รับไม่ได้นะครับ
อ่าฮะ
คือมันก็ยังสิบกว่านะ เมื่อกี้ผมขับมาเนี่ยมีร้อยกว่าๆเนี่ยแล้วก็มาบวกพี่แอมด้วยตอนเนี้ย
อืม ครับ ครับ
นี่ก็ยังแบบสิบหกกว่านะ สิบหกจุดสาม สิบหกจุดสี่ นะ
เมื่อกี้ทางลาบก็มาสิบเจ็ดสิบแปด
ใช่
เนาะอ่า
ฉะนั้นถ้าเกิดบวกสมมติว่าบางคนแบบอยากจะได้เทคนิคการขับที่มันแบบประหยัดขึ้นน่ะ
ครับ
ด้วยลักษณะที่มันเป็นซีรีส์ไฮบริดแบบเนี้ยทำอย่างที่ผมบอกได้เหมือนกัน
อ่าอย่างเงี้ยลงเนินก็ยกละ
ลงเนินเนี่ย
ให้มารีเจนไฟเก็บนะครับ
ใช่ แต่นี่บางทีเรารีบตามขบวนอ่ะ เราก็เราก็ไม่ยก
ใช่ แต่นี่เขาก็ดีนะ เขาก็พอมันเป็นเลนสวนมันก็ไปแนบๆไม่ได้ครับ ก็ระยะทางเส้นนี้ประมาณกี่กี่กิโลนะ ประมาณไม่ถึงร้อยโลเนาะ
ไม่ถึงแต่ก็ด้วยความมันเป็นทางโค้งอ่ะช่วงนี้มันจะวิ่งกันนานเหมือนกันนะ
อืม ครับ
เพราะว่ามันเป็นโค้ง
ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
ใช่
อ่า เนาะ ก็ทำให้เราได้ลองอัตราการประหยัดเหมือนกันนะไม่ถือว่าสั้นมากนะครับ
อืม
เส้นนี้ ผมว่าหลายคนคงเคยมาล่ะ ก็รู้แล้วล่ะว่าเส้นทางเป็นยังไงนะครับ
จริงๆเนี่ยคลิกอ่ะ ถ้าขับทางราบที่ไม่ได้โค้งมากอะนะครับ อ่า ผมว่าถ้าหวดอ่ะ มันกินเยอะกว่าตอน ตอนเป็นทางโค้งอีกนะ
นี่ไงพี่เบิร์ดนี่ไง อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว
น้ำหนาว
อ่าฮ่า นะนะครับเราก็มาครึ่งทางแล้วทางนั้นแล้วก็เหลืออีกครึ่งทางนะครับ
แล้วก็เรื่องของความเป็นมอเตอร์เพียวๆในการขับเคลื่อน
ครับ
ผมว่าเรื่องของการขึ้นเขาอ่ะมันได้เปรียบเหมือนกันนะครับเพราะว่า
อืม
torque มันมาไว
ครับ มอเตอร์มันง่ายเนาะกำลังขับเท่าไหร่มันก็ส่งไปที่ล้อ
ใช่ใช่
นะฮะพูดถึงเรื่องอัตราการประหยัดในกลุ่มนี้ เป็นยังไงบ้างพี่เบิร์ดมีเจ้าไหนที่แบบ top top บ้าง
ถ้าในกลุ่มที่เป็นแบบไฮบริดเนาะแล้วเป็น crossover นะ
ครับ
เรายังไม่ไปแตะของไฟฟ้านะ
ฮะ
ก็จะเป็นพวกญี่ปุ่นด้วยกันนี่แหละ
อืม
แล้วก็อาจจะมีจีนอ่ะอย่างเช่นพวก วี เอส
ครับ
ของ เอ็ม จี นะครับ
เออ
อันนั้นนะเขาแนวแนวแบบแรง
เน้นแรง
เขาไม่สนเรื่องความประหยัดนะครับ
แรงจนล้อฟรีเอาจริง
คลิกเนี่ยเขาจะอยู่แบบกลางๆ
ๆอืม
คือทำให้ประหยัดก็ได้ จะขับให้ประหยัดก็ได้
จะขับให้แรงก็ได้
แต่ถ้าจะเอาแบบประหยัดจัดๆเลยเนี่ยเขายังสู้
อืม
Honda เอช อาร์ วี ไม่ได้
ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าเอาต้นเนี่ยเขาแรงใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบว่าความประหยัดนะครับ ผมมองว่าถ้าความประหยัดคุณต้องไป Honda แหละ
อืม
นะครับ เอาให้สุดไปเลยสุดทางอะนะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเอาความกว้างของโดยสารก็ต้อง Cross
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณมองว่าแค่นี้พอแล้ว
อืม
นะครับ ก็ต้องมาคลิก คือถ้าในเมืองอ่ะอ่ะผมแนะนำเลยถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์การใช้รถเช่น
อ่า
หกสิบเปอร์เซ็นต์คุณอยู่ในเมือง สี่สิบเปอร์เซ็นต์คุณขับออกต่างจังหวัด
ครับ
ผมว่าตอบโจทย์ก็คือคลิกนี่แหละ
อ่า
เพราะว่าในเมืองจะยิ่งประหยัดด้วยความเป็นซีรีส์ไฮบริด
อืม
เพราะว่าพอในเมืองสมมติคุณเจอรถติดมากๆอะครับ เครื่องยนต์มันติดน้อย
ครับ
มันก็จะประหยัด แต่พอขับทางแบบออกต่างจังหวัดเนี่ย
อืม
บางทีเราต้องแซงต้องอะไรเงี้ย ด้วยความที่เครื่องมันแค่ หนึ่งจุดสอง อ่ะ
ครับ
มันก็เลยแบบมีอาการเค้นของกำลัง เพราะมันจะต้องปั่นไฟ
ปั่นจังเลยอะเมื่อกี้
ซึ่งมันก็แล้วมันสามสูบด้วยมันก็เลยจะทำงานหนักกว่าพวกที่เป็นเครื่องยนต์
<laughs> เออ
พันห้าร้อย ของ Honda
ครับ
อ่า โดย โดย โดยหลักการนะครับ ไม่ได้บอกว่าโดย โดยผลสอบฤทธิ์อะไรเงี้ย
คือจริงๆมันเหมือนกับไฟฟ้าเลยนะ เพราะว่าอย่างไฟฟ้าเนี่ยเราจอดอยู่เฉยๆติดแอร์นั่งในรถเนี่ยกินไฟน้อยมากนะชั่วโมงหนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับแต่พอเหยียบคันเร่งเท่านั้นแหละโอ้โหรถฮวบฮาบซึ่งมันก็คล้ายๆกับ Kicks เหมือนกันนะครับจอดอยู่เฉยๆก็ไม่ค่อยกินไฟอย่างที่พี่เบิร์ดบอกพอกดคันเร่งเท่านั้นแหละโอ้โหเครื่องยนต์ติดก็มีสูบอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับอืม
ใช่ครับ เพราะมันก็ยังแบบ อ่า ผมว่าถ้าเราไม่ได้ขับมากับขบวนนะ
อือฮึ
ผมว่าเราต้องมี สิบเจ็ดสิบแปด โลลิตร
ใช่ แต่ตอนนี้ก็ rolling ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศไปด้วย
แล้วผมก็เคยขับทางราบพี่ ตัวเนี้ยรุ่นปัจจุบันเนี่ยแหละครับ
อือฮึ ครับ
ขับจากกรุงเทพไปอยุธยา
อ่า
แค่ยี่สิบนะ
ใช่
ยี่สิบโลลิตรนะ
ของผมก็คุณพ่อใช้
ถนน
ถ่ายมาอวดด้วย สามสิบ
เขาออกตัวยังไงอะ
ผู้ใหญ่ไป เขาขับเรื่อยๆของเขาชิล
<laughs>
มีความสุขมากแล้วเอาแบบ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ซื้อซื้อมานะครับ มีมาอวดตั้งแต่ชุดแรกเลย ออกมาแรกยี่สิบห้าโอ้โห
อืม
ตอนนี้มาสามสิบเอาถ่ายรูปมาโชว์ ผมยังแบบเฮ้ยจริงดิ เอาจริงผมตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะ เออ แต่ว่าโอเค สไตล์การขับเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่ไง
อืมอืมอืม
เขาก็ไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบอะไร เออ มันก็ถึงสามสิบไม่ธรรมดาจริง
คือถ้าคุณจะแบบเอาประหยัดไปเลยอ่ะมันก็ต้องไป
ๆครับ
บี อี วีซึ่งตอนนี้
อ่า
บี อีวี ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นค่ายจากฝั่งจีน ซึ่ง เรื่องของ การบริการหลังการขายศูนย์บริการต่างๆอะนะครับ บางคนเขายังกังวลเนาะ
อือหือ
ทีนี้บางคนอาจจะแบบมี ข้อจำกัดเรื่องของเม็ดเงินอย่างเงี้ย
อืม
บางทีถ้าเข้าศูนย์ไปดู dealer นิสสัน
ครับ
ก็อาจจะแบบว่ามีข้อเสนอด้วยนู่นนี่นั่นผมก็คงมีแหละ
อ่า
โดยหลักการมันมีอยู่แล้วแหละมากน้อยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีถ้าได้ดีลที่ดีเนาะ
ครับ
คลิกมันก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ วันนี้มันเป็นตัวเลือกที่อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกหลัก
ครับ
แต่ว่ามันต้องเจาะกลุ่ม target ที่แบบมีความชัดเจนเลยว่าเออซื้อแบบตอบโจทย์การใช้งานจริงๆอ่ะ
อ่า
ไม่ได้มองแค่เรื่องแบบว่าแฟชั่นนะพี่นะ
อืม จริงๆ ตอนที่เขาออกตัว gen นี้มานะ ที่ minor มา ตอนนั้นขายดีนะ แต่ว่ารถผลิตได้ไม่ทัน
มันไปโดนปัญหามันไปโดนปัญหานี่ตอนตอนแอร์ไง
chip shortage chip shortage ด้วย
ก็มีตอนนั้นพี่ช้างอ่ะ
อ่า
พี่ช้างอ่า คากูรูอ่ะเช็คราคานะตอนนั้นเขาเขาใช้นะ
ครับ พ่อผมก็โดนไปพ่อผมก็เปลี่ยนคอมไปแล้วเขาเคลมคอมให้
อ่า
แต่ก็โอเค ถ้ามันแบบว่ามีความผิดพลาดแล้วก็ใช่ใช่ใช่
แต่เขาก็แก้ไขไง
อ่าฮะแล้วก็ มีช่วงล่างหลังโช้คอัพหลัง นะครับเขาก็เคลมให้มันมีเสียง
อืม
อ่าก็นี่แหละก็คือ มาตรฐานญี่ปุ่นเนาะ
คือเรื่องของคุณภาพการขับขี่ด้วยครับ
อืม
ผมว่าถ้าเป็นสไตล์ crossover อ่ะ ผมว่ายังไงตอนนี้รถญี่ปุ่นนะทั้งทั้งสามเจ้าหลักๆนะ
ครับ
หรือแม้อ่ะหรือแม้แต่พวกมาสด้าด้วยผมว่าเขา setting รถดี
อือฮึ อ่าอันนี้ต้องยอมรับ เขาไม่ได้ว่าผลิตปุ๊บขายปั๊บ ผลิตแล้วก็มาทดสอบ แล้วก็ถึงเอามา
คือเราจะบ่นว่าเอ้ยมันยังมีอาการปั๊มยังไงแต่ว่าภาพรวมแล้วอะครับ
อืม
คือมันก็ยังขับดีกว่ารถยนต์จากฝั่งจีนหลายๆโมเดลเลยอันนี้เราพูดเป็นแบบเนี่ยมีความชัดเจนเลย
ครับ อืม
ว่าฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังเซ็ตรถได้ดี นะครับผมเห็นเพราะว่าฝั่งจีนบางคนก็แบบ ไปเปลี่ยนช่วงล่างนะ
อ่าใช่
นู่นนี่นะไม่รู้จบหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า <laughs> ก็รู้ว่าเออเพราะมันมีจังหวะปั๊มมันเป็นมันเป็นไฟฟ้าบางทีมันมีน้ำหนักเยอะ
<laughs> ไม่ผมบอกจริงๆมันไม่ได้เซ็ตง่ายๆนะช่วงล่างอะ
ใช่
ไปให้ร้านใส่โช้คนู้นโช้คนี้ถ้ามันเป็นโช้คที่แบบโอเคตั้งค่ามาเป็นแบบไม่ได้แบบเอาต้องมาปรับเองอ่ะอันนี้ผมก็อ่ะรับได้แต่ถ้าต้องมาปรับเองเนี่ยปรับ bump ปรับ rebound นู่นนี่นั่นช่างบางทีก็ไม่ใช่ว่าจะรู้
ใช่ ไม่ง่ายไม่ง่ายนะ แล้ว feel แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบนิ่งๆความเร็วสูง
อ่า อ่า
หรือบางคนชอบนุ่มๆความเร็วต่ำอะไรเงี้ยมัน
ครับ โอ้มันไม่ไม่หมูครับปรับช่วงล่างนะ
บางคนแบบว่า เออดีเลยนุ่มเลยครับขับในเมืองอ่ะพอออกต่างจังหวัดทำไมมันโยกมันโยนว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ใช่ไหมก็แก้ไม่จบอีก
<laughs> ใช่ เออไหนๆก็ไหนๆเราพูดถึงตัวนิสสันที่จะเปิดใหม่ในงาน Motor Expo หน่อยไหม อ่าว่ากระแสมันมานานแล้วล่ะเรื่องของ
อืม
ตู้เล็กอะนะนิสสันเซรีน่า พี่เบิร์ดว่า Motor Expo เนี่ยเขาจะเอา โฉมใหม่หรือว่าโฉมเดิมมาขายก่อน
โอ้โห ยากไปหมดเลยพี่
<laughs>
แค่แค่รถปรากฏตัวเนี่ยก็ดีใจแล้วนะ
อ่าฮะ
ตัวใหม่ตัวเก่านี่ผมยังแบบ ผมไม่รู้ว่าหน้ามันจะเป็นยังไงเนาะแต่แต่ผมว่าเครื่องยนต์อ่ะผมว่า
อืม
ePower ยังไม่มา
อืม
อืม
ผมก็มองคล้ายๆพี่เบิร์ดแต่ผมมองว่า ถ้าตอนนี้คงต้องเอาตัวเก่ามามามาเปิดก่อนนะเอามาลุยก่อน อ่าใช่ไหมเพราะว่า
เพราะว่า คือตอนนี้บ้านเราอ่ะต้องการรถอย่างเงี้ยมากขึ้นนะ
ครับ
มันมีคนเริ่มแบบจะไปหลายคนมีครอบครัวแล้วก็
อืม
อ่ามีผู้สูงอายุมากขึ้น
ครับ
เขาก็อยากได้รถแบบเนี้ย
อ่า ผมมองอย่างนี้พี่เบิร์ดคือในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็ไฟแนนซ์ที่มันแบบค่อนข้างตึงขนาดนี้เนี่ย คือถ้าเอาตัวใหม่มาเนี่ยรวมถึงเอา e-power มาด้วยราคามันจะสูง มันจะดีดไปเกือบผมว่าต้องมีช่วงประมาณเกือบเกือบสองล้านอ่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมแต่ถ้าเอาหน้าเก่ามาแล้วทำราคาดีๆ แล้วช่วงที่แบบเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้นะ ผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับนะสำหรับคนที่ ยังอยากใช้รถที่เป็นเทคโนโลยีญี่ปุ่นอยู่
ยังดีนะที่แบบรถกลุ่มเนี้ยแม้ว่า
อ่า
volume มันจะไม่เยอะมากแต่ว่ากลุ่มคนที่ซื้ออ่ะค่อนข้างที่จะ
ครับ
มี target ที่มีฐานะแหละ
ใช
นะครับเพราะว่า
่
เขาก็จะคนคนที่มีฐานะเขาจะเห็นความจำเป็นว่าทำไมต้องใช้รถแบบนี้แต่ถ้าคนทั่วไปเขาอาจจะแบบแม่ใช้รถแค่นี้ก็พอแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยนั่งกันไป
อืม ครับ อืม ซึ่งจริงๆก็เราก็จะเห็น grey market ที่เอามาขายกันอยู่เนาะ
อืม
อ่าผมก็เลยมองว่าก็มีโอกาสนะที่ Motor Expo ครั้งนี้เนี่ย Serena เนี่ยหน้าเก่ากับเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยจะเอามาเข้ามาขายก่อนนะแล้วก็วางราคากันแบบสู้กับทางจีนไปเลย
อืม
อาจจะมาแบบ ล้านกลางๆต่ำกว่าล้านห้าด้วยเออ ก็น่าสนใจนะถ้ามาสู้กันแบบนี้ผมว่า Motor Expo ปีนี้ก็ตลาดรถกลุ่มนี้ก็น่าสนใจเนอะเพราะว่าจริงๆก็มีแค่ Maxus เซเว่น
อืม
ใช่ไหม
ที่เหลือก็จะราคาโดด
เออ ใช
อย่างอย่างอย่างเช่นอะไรเนี่ยเดี๋ยว
่
บี ว ดี ก็มีเดนทราเนาะที่เขาจะเปิด
ครับ
ก็น่าจะราคาก็ก็น่าจะเอาเรื่องเหมือนกันก็จะสองกว่าไปหมดสาวสองสามด้วย
ใช่ อ่าอันนั้นมันกลุ่มไซส์ใหญ่หน่อยเนาะเดนซ่าใช่ไหม
นะครับ ซีเกอร์เอ็กเผิงอะไรพวกนี้ที่เขามีรถกลุ่มเนี้ยเขาก็จะราคาแบบสามเพราะผมเห็นราคาในไต้หวันก็แพงนะในจีนในไต้หวันก็ไม่ถูกนะครับ
อืม ครับ แต่เราก็ไม่รู้นะว่าเราคาดการณ์เนี่ยมันจะตรงไม่ตรงยังไงเนาะเพราะว่า
อืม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 
ก็เป็นความลับพอสมควรนะ
แต่ยังไงกลุ่มนี้ก็กลุ่มบนนะหมายถึงว่ากลุ่มบนของรายได้
ครับ
นะครับกลางกับบน
อืม
ที่ที่มีกำลังซื้อ
ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้เห็นโฉมเก่าหรือว่าโฉมใหม่
อืม
อ่า
ซึ่งถ้าเขาเรียกอะไรนะพี่ พอเป็นรถญี่ปุ่นเปิดร้านร้านกลางๆ
ครับ อ่า
นะครับ ก็รับได้นะ
รับได้เลย
ราคารับได้
อ่าแต่เพียงแค่ว่าพอโฉมใหม่มาเนี่ยมันแม่มันเฉียวกว่าเดิมเยอะนะ
อืม
มันมันหวานเจี๊ยบอะเออก็อยู่ที่ว่าเลือกที่อะไร ถ้าเลือกความคุ้มค่าก็อย่าไปสนใจเรื่องความใหม่ แล้วก็สนใจเรื่องเม็ดเงินที่เราจ่ายน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้ตัวใหม่หวานเจี๊ยบก็รอต่อไป
อืม
ปีหน้าไม่รู้ Motor Expo เอ้ย Motor Show จะทันหรือเปล่านะ
อืม
ถ้าทันก็ อืม ก็เร็วหน่อย ถ้าไม่ทันก็ผมว่าก็มีกลางปีปลายปีนู่นนะกว่าจะได้ใช้กันนะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูครับ แล้วก็มาลองลุ้นกันดูที่ Motor Expo เนอะว่าจะเป็นตัวไหน ตอนนี้เราผ่านมาประมาณ ห้าสิบ โล ตัวเลขก็ยังอยู่ สิบหก วนๆอยู่นี่นะ สิบหกจุดสาม สิบหกจุดสี่
อืม
ผมว่าประมาณนี้แหละ แล้วตอนนี้มันขาลงแล้วพี่เบิร์ตอาจจะได้ดีกว่านี้ด้วยอ่าเพราะเมื่อกี้เราขาขึ้นมามันก็ สิบหก ต้นๆ
แต่ว่ามันก็จะประมาณนี้แหละ
ครับ
คือคือคลิกเนี่ยมันจะกินมากๆเลยเนี่ยก็ตอนที่คุณหวดเยอะๆ กดเยอะๆเนี่ยคือแบตมันหมดเร็วเครื่องมันก็ปั่นตลอด
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นคนแบบ ซึ่งเราก็คงไม่ทำอย่างนั้นนะเนาะหมายถึงว่าอาจจะมีแหละแต่ว่า
อืม
ถ้ามันไม่โล่งจริงๆอ่ะถนนอ่ะผมว่าเราขับประมาณนี้แหละ
เออ อีกเรื่องหนึ่งพี่เบิร์ตมองว่าอย่างช่วงที่เราขึ้นเขาเนาะมีที่เครื่องยนต์ติดบ่อยๆ เสียงเครื่องยนต์เป็นไง
คลิกนี่เสียงมันค้างอยู่แล้วแต่นี่เบากว่าตัวเดิมนะผมว่าเขาน่าจะซับเสียงดีขึ้นแต่ว่าเครื่อง
อืม อ่า
หนึ่งจุดสอง ลิตรตัวนี้มันประมาณนี้แหละครับเสียงมันก็ต้องรับให้ได้นะ
เออ <laughs> หลายคนก็บอกอืมลั่นไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม ใช่ใช่
มันก็เป็นสไตล์เครื่องเล็กอะแล้วก็สามสูบด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้
แต่เสียงจากล้อยางก็มีนะแต่เพียงแต่ว่าก็ก็รับได้นะผมว่าเขาก็เก็บดีขึ้น
แต่ที่ที่ดีคือเสียงลม
อ่าอ่าอ่า
อ่าเสียงลมเก็บดีนะครับอ่าแล้วก็ยังอันนี้แตะไปถึงเรื่องม่านกันแดดนะที่ผมบอก
ก็บังได้จริงแหละ
บังจริงเลย
บังจนบังเลยล่ะ
เออเพราะใหญ่เหมือนกันนะเอาจริงกับคืบ
เขามีนี่ด้วยนี่พี่แอมไม่อยากเห็นหน้าคนข้างหลังไงบางทีแบบคนครอบครัวเดียวกันทะเลาะกัน
เออ ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเปิดปิดไปเลยไม่เห็นเนี่ยมันเป็น
<laughs>
กล้องสองหลังนะครับแบบว่าเป็นกล้องเลยหรือว่าเราขนของไง
อ่า
ขนของมันบัง
ผมว่าผมว่าประเด็นนั้นมากกว่านะคงไม่แบบหมั่นไส้คนข้างหลังหรอก
มาใช่อ่ะวันนี้แบบอ่ะวันนี้แบบ
<laughs>
ทะเลาะกันมาแล้วก็เออเดี๋ยวมันสบตากันไง
อ่า อ่า
เอออย่างเงี้ยดีกว่าใช่ไหมล่ะ
อ่าเอาจริงๆหลอกตาไหมพี่เบิร์ตไอ้
มันหลอกอยู่แล้ว
นะเออ
แต่ว่า ผมว่าไหนๆมีก็อยากให้ชัดกว่านี้แต่ว่าอันนี้ก็ดูได้
ครับ
นะครับ
ก็มีก็มีแหละแล้วก็มี delay นิดนึง เอาจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ถ้าอยากดูเร็วๆก็อันนี้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามันจำเป็นก็ใช้ได้อ่าฮะ แต่อาจจะไม่ได้ชัดมากนะ
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ก็ช่วยได้เวลาแบบจำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ย
อ่า อืม เอาละครับ ตอนนี้ขบวนเริ่มหวดมากขึ้นแล้ว เมื่อกี้เขาเขาเรียกว่าอะไรนะ เขา rolling ถ่ายอยู่ เราก็ขับชิวๆอยู่อ่า
อืม กันแล้วก็มีมี drive mode ใช่ไหม
มีสปอร์ต มี eco
เมื่อกี้เรา eco มาเนาะ
เมื่อกี้เรานอผมกด normal มา
อ่ะเหรอ
เพราะว่าไม่งั้นตามขบวนไม่ทัน
ก็มีครับ wireless charge อะไรเงี้ย
อืม
wireless charge
สันรูปไม่มีนะ
โอ้ไม่ต้องมีก็ได้ครับพี่
อ่า
<laughs> แล้วก็เขาก็ยังไม่มีใช่ไหมแอร์หลัง
อ่าอะไรไม่มี
ยู เอส บี ก็ยังไม่มี Type C เนาะ
ครับ
ก็แบบก็จะประมาณนั้นก็ไปแปลงเอานะครับ แล้วก็มีอันนี้อันนี้ก็มีอันนี้ ambient light
อ่า เอ้ยเอ้ยนี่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 ด้านในที่มีการตกแต่งก็เนี่ย พวก Black Chrome พวกเนี้ย อ่า ที่มันเป็น Star Edition เนอะอ่ากรอบพวกนี้ อ่า นะครับ กรอบแอร์อะไรพวกเนี้ยสองหมื่นเพิ่มเข้าไป นะ เอาไปแต่งเอง
ก็ได้ความแตกต่างแหละ
อืม เอาไปแต่งเองก็เกิน
ไม่อยากได้วี แอล
เนาะ
บางคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่า แล้วทำไมจะต้องเลือกระหว่าง Star Edition กับ Autech คือ Autech อ่ะ
อืม
มันเป็นเกรดที่เมืองนอกก็มี
ครับ
แต่อย่าง Star Edition อ่ะ เข้าใจว่าเฉพาะที่เมืองไทยนะ
ไทยแลนด์
แต่พื้นฐานมันก็มาจาก วี แอล เหมือนกันแต่ว่าของมันต่างกัน
อ่า อืม
อ่า ก็จะราคา อ่า Autech มัน เก้าเจ็ดเก้า เก้าร้อย
ครับ
อันนี้มัน เก้าสามเก้า เก้าร้อย
สี่หมื่น
อ่า
เรามาเดากันเล่นๆหน่อยไปว่าตัวเลขพอลงเขาเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย จะอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่เบิร์ดว่า ตอนนี้สิบหกจุดสี่
เท่าไหร่
นะ
อืม ผมให้สิบหกจุดหกป่ะ
ผมว่าประมาณสัก สิบหกจุดแปด อะ
คนขับก็ทำตัวเลขได้ดิ
นี่ผมกดแซงด้วยเอ้ย
ก็นี่เดี๋ยว
ผมกดแซงขับปกติเลย ขออนุญาตนิดนึงนะฮะ ใจอ่ะ เอาสิบหกจุดห้าแล้วอ่ะ อันนี้เอาไปกี้กดไปนะ แต่ใจผมย้ายมาถึงสิบเจ็ด
ใช่ใช่ถ้าใจอ่ะ
อ่า
ทำมันทำได้แหละ
แต่ว่าเราอยากขับให้เห็นว่า
อ่า
นี่ขับใช้งานจริง บนเขาก็ แปดสิบถึงร้อย ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ลงสู่ทางราบเรียบร้อย ตัวเลข พี่เบิร์ดว่าเท่าไหร่
อ้าว จุดห้าจุดห้า
สิบหกจุดห้า
ผมบอกจุดผมบอกจุดหกนะ
อ่า นี่ สิบหกจุดห้านะครับ อ่า
ถ้าพี่แอมไม่ยกไหลอ่ะยังไงก็ต้องสิบหกจุดหก
<laughs>
อ่ามันต้องไม่เกินหรอก
เออ
แต่ถ้าพี่แอมช่วยลดอ่ะมันก็ได้แหละ
ไม่ถึง แม่เสียดายไม่ถึงสิบเจ็ด พอใจไหม วิ่งขึ้นเขาลงเขาตัวเลขประมาณนี้
ใช่เพราะเราไม่ได้ขับ หวดไง
อืม โอเคนะ ก็รับได้
ก็จะอ่ะคิดคิดอย่างนี้คิดอย่างนี้สมมุติว่าคุณเทียบ
ครับ
เอส อาร์ วี คุณเทียบโคล่าคอก็ได้
ครับ
เขาแพงกว่าไง
อ่า
อย่าลืมนะรุ่นต่อรุ่นน่ะเขาแพงกว่า
อ่า
คุณคุณจ่ายเงินซื้อรถติดหนี้แพงกว่า
ครับ
แต่คุณอาจจะมาขับประหยัดกว่า
อ่า
ผมว่าพอเวทแล้วอ่ะ
ครับ
มันก็ไม่ได้หนีกันนะ
สูสี สูสี
อ่ะอันนั้นคุณอันเนี้ยคุณจ่ายน้อยกว่าตอนออกรถ
อ่า ครับ
แต่ว่าคุณประหยัดไม่เท่าเขา
อ่า
แต่มันไม่ได้ห่างกันจนแบบว่าใช่ไหม
อืม ใช่
ผมว่าสุดท้ายถัวแล้วอ่ะ
ครับ
เออผมว่าเอา
แล้ว
feature option แล้ว อะไรความจำเป็นในการใช้งานเป็นตัวตั้งดีกว่าว่าคุณชอบชอบแบบไหนอะไร
อ่า ก็ถือว่า ได้เรื่องความประหยัดด้วย และที่สำคัญ
เออเผยนี่ประหยัดกว่านะ หมายถึงว่าถ้าเราเทียบว่าเงินเป็นตัวตั้งแล้วสมมติว่าคุณไม่ได้เป็นคนแบบออกต่างจังหวัดบ่อยๆอ่ะแต่ว่าเน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลักผมไม่ได้หนีกันเท่าไหร่
ประหยัดประหยัด อืม ครับ และ
แต่ว่าจ่ายถูกกว่า
และที่สำคัญอยากแรงก็ได้แรงด้วย อ่า
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราเอามาฝากกันนะครับ กับตัว Nissan Kicks Star Edition ครับ ต้องบอกว่า feeling ของ ePower เนี่ยยังเป็นขุมกำลังที่ให้อัตราเร่งที่ดีนะครับ จากการที่ใช้เครื่องยนต์ไปปั่นไฟเก็บไว้ในแบตเตอรี่ แล้วมาให้มอเตอร์เป็นตัว ปั่นล้อให้รถวิ่ง เวลาขับขึ้นเขาลงเขาอะไรเนี่ย การตอบสนองของมอเตอร์เนี่ยต้องบอกว่าดีครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จไฟ ก็ทำให้ทริปนี้เนี่ยสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น อยากจะ ออกเดินทางตอนไหนแวะพักตอนไหนก็ได้ไม่ต้องจองคิวในการชาร์จไฟ ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่ได้ความสะดวกสบายจาก ePower ครับ